สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ดาก็จะมาออกแบบ Future Miles นะคะ ไม่แน่ใจว่าดาออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะคำว่า M I L F นะคะคำนี้นะคะในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะแปลว่าผู้หญิงสูงอายุที่มีลูกแล้ว แล้วก็ยังดูสวยอยู่นะคะ แล้วคำนี้นะคะมันก็จะอยู่ในเทรนตรงนี้ด้วยนะคะ อยู่ในอันดับ สิบ นะคะของ Trending Search นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีคู่แข่งขันแค่ไม่ถึง สามร้อย คนเองนะคะ ดาจะใช้เว็บไซต์ Placeit นะคะในการช่วยในการออกแบบนะคะ อันนี้ก็คือดามาตรงดีไซน์นะคะ แล้วก็ไปที่ T-shirt Design นะคะ แล้วดาก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ หามาเรื่อยๆนะคะ แล้วดาก็มาเจอตรงนี้นะคะ เจอผู้หญิงเซ็กซี่นะคะ มันก็ออกในแนวเหมือนกับว่าผู้หญิงที่มีอายุอายุเยอะแล้วนะคะ มีลูกแล้วแต่ว่าตัวเองยังดูเซ็กซี่อยู่นะคะ ดาว่ามันเข้ากับคำนี้นะคะคำว่าอ่า my ตัวนี้นะคะ ดาก็จะเลือกตัวนี้นะคะ ดาก็เปิดมาหน้าใหม่นะคะ โอเคนะคะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยน เป็นคำว่า future ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า M I L F นะคะ my นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเราไม่เอานะคะ โอเค รูปนี้ดาก็จะไม่เอานะคะ มันอยู่ตรงนี้นะคะ เราคือเราไม่เอานะคะ อันนี้เราก็เลื่อนให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวหนังสือ อันนี้ พื้นหลังนะคะ ดาจะลองพื้นหลังเป็นสีดำก่อนนะคะ ตัวหนังสือตัวนี้เรากลับไปดูตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตัวหนังสือที่เขาใช้จะเป็นสีชมพูนะคะ เราก็ตัวหนังสือ เราก็ใช้เป็นสีชมพูเข้มตรงนี้นะคะ เลื่อนให้มาอยู่ตรงกลาง ตัวนี้นะคะก็เลื่อนขึ้นข้างบนนิดนึง เราว่าขยายออกหน่อยหนึ่ง ให้มันใหญ่หน่อย นะคะ แล้วก็โอเค นะคะ ส่วนตัว outline นะคะ ดาว่าอันนี้สมมติว่าถ้าพื้นหลังเราเป็นสีขาวนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเสื้อเราเป็นสีขาวนะคะ ตัว outline มันจะมองไม่เห็นนะคะ ดาก็จะออกเป็นแนวออกเทาๆหน่อยนะคะ มันก็จะเห็นได้ทั้ง เสื้อที่เป็นสีดำและสีขาวนะคะ มันก็จะเห็น outline โอเค เลื่อนขึ้นมานิดนึง โอเค ดาว่าโอเคแล้ว แค่นี้เองนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ ดาว่ารูปภาพนี้เหมาะมากเลย สมมติว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบรูปนี้นะคะ มันจะมีให้เราเลือกอีกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีรูปเซ็กซี่ที่เพื่อนๆหามาก็เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะคะ ได้จากอัปโหลด Image ตัวนี้นะคะ ดาว่ารูปนี้มันมันเหมาะกับคำนี้มากเลย Future Minds นะคะ มันเหมาะมากนะ เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ถึงจะมีอายุแล้วนะคะ แต่ก็ยังหุ่นดีเซ็กซี่อยู่นะคะ มันมันเหมาะกับคำนี้มาก โอเค นะคะ ทีนี้ดาก็จะดาวน์โหลดแล้วเราก็จะไปอัปโหลดใน Redbubble กันนะคะ ดาก็ขอเปลี่ยน background ด้านหลังนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้นะคะ ให้มัน ให้มันลดลงนะคะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะคะ expand ตัวนี้นะคะ ให้มันดูกว้างขึ้น เพื่อนๆมันก็จะเห็นรูป รูปเยอะขึ้นนะคะ อันนี้มันก็จะมีแค่นิดหน่อยหน่อยเดียวนะคะ มันก็จะมองเห็นลำบากนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะเห็นเยอะขึ้นนะคะ รูปมันก็จะได้ใหญ่ขึ้น มีพื้นที่ให้เราดูได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยน background เป็น transparent นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด เดี๋ยวเราไปอัปโหลดใน Redbubble กันนะคะ ตอนนี้ดาก็อัปโหลดรูปนะคะ เข้ามาใน Redbubble แล้วนะคะ ส่วนหัวข้อตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ไปเลย Future Mind นะคะ ส่วน text ตัวนี้นะคะ เรากลับมาดูหน้านี้นะคะ อันนี้ดา search โดยเป็น best selling นะคะ มันก็จะมีสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เรามาดูแท็กของเขานะคะ ว่าเขาใส่แท็กเป็นแบบไหนนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ มันไม่ใช่เป็น spam text นะคะ แบบนี้เราสามารถที่จะ copy ของเขาได้เลยนะคะ เราสามารถ copy นะคะ โอเค copy text อันนี้คือดาก็ใช้เป็น BubbleScout นะคะในการ copy text นะคะ และเราก็มาใส่ copy text ตัวนี้ได้เลย อันนี้ดาก็จะนิดนึงนะคะ มาตกแต่งให้มันดูดีนะคะ ไม่ติดกัน TikTok อันนี้ดำไม่เอา แล้วว่ามันไม่ มันไม่ค่อยเข้ากันนะคะ อันนี้เราจะใส่เพิ่มไปว่า Sexy Mama นะคะ หรือว่า Sexy Mom โอเคนะคะ ถือว่าโอเคแล้ว ดาก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้พื้นหลังดาก็ อืม เป็นสีดำดีกว่า ดาว่าสีดำมัน มันจะทำให้ตัวสีชมพูตัวนี้มันเด่นออกมานะคะ พื้นหลังเป็นสีดำนะคะ อันนี้ก็เป็นสีดำ อย่าลืมเปลี่ยนทุกแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่ดาเอ่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าดาให้เพื่อนๆดูจนจนดาปรับแต่งทุกแบบเสร็จมันก็อาจจะใช้เวลานานนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่ดาอัปโหลดใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ดาก็อัปโหลดใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่เซตแค่ผ้าปิดปากอันนี้ผืนเดียวนะคะ ดาก็จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เราก็ใส่ไปเป็น funny แล้วกันนะคะ อันนี้เราเป็น T-shirt แล้วโอเคแล้วก็ save work โอเค เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือดาก็แนะนำนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มี Account นะคะของ Placeit นะคะ ก็วันนี้มีข่าวจะมาบอกด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทาง Placeit นะคะเขามีนะคะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายปีนะคะเอ่อเดือนหนึ่งนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เหรียญกว่าๆนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ สองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทกับอีก ยี่สิบ สตางค์นะคะดาอันนี้ดาคิดเป็นประมาณ แปด เหรียญนะคะต่อเดือนนะคะ ดาก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะสำหรับใครที่ยังดีไซน์ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ดาอยากก็อยากจะแนะนำสำหรับใครที่อยากจะสมัคร Merch by Amazon นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ดาเล่าจากประสบการณ์ตรงนะคะว่าเอ่อก่อนที่ดานะคะจะส่งใบสมัคร Merch by Amazon นะคะดาเข้าเว็บนี้แทบจะทุกวันนะคะ คือทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ เข้ามาอัปโหลด เข้ามาดีไซน์ เข้ามาออกแบบทุกวันนะคะ ดามาออกแบบดีไซน์ทุกวันในเว็บนี้นะคะ ประมาณก็นานนะคะ เป็นเดือนนะคะ ตอนนั้นดาก็ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความรู้ ดาก็คิดว่าเว็บนี้นะคะ มันมีเอ่อ template ให้ดาเลือกเยอะนะคะ แล้วมันก็ง่ายด้วยนะคะ แล้วดาก็ Subscribe เป็นรายปีเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องมาคิดมากอะไรนะคะ ดาก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะคะ ถ้าหากว่าเราจะทำธุรกิจ เราต้องมีการลงทุน ดาก็โอเคตัดใจทำนะคะ ก็คือสมัครเป็นรายปีนะคะ ตอนนี้เขาก็มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ดาก็จะจะเขียนลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ มันจะเป็น affiliate link นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ยาที่ดาอยากจะแนะนำนะคะดาเห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะ โดนแบนนะคะ บัญชีโดนแบนจาก Redbubble เยอะมากนะคะ อันนี้ดาก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะคะ แต่ดาก็อยากจะแนะนำว่าดาไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะ โพสต์เอ่อแบบของเรางานของเราวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ แบบนะคะ เพราะว่าทาง Redbubble เขาจะคิดว่าเป็นบอทนะคะ เป็นบอทในการอัปโหลดเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีบอทในการช่วยให้เราอัปโหลดเยอะมากนะคะ ดาอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ อัปโหลดวันละไม่เกิน สิบ นะคะ แล้วก็ช่วงที่ดานะคะ มี Account ใหม่ๆ ดาไปเว็บ Placeit ทุกวันค่ะ ดาอัปโหลด ดาออกแบบ แต่ว่าดาจะมาอัปโหลดใน Redbubble นะคะ ประมาณวันละไม่เกิน สิบ นะคะ บางวันก็ สาม ดีไซน์ ห้า ดีไซน์บ้างนะคะ บางทีบางวันดาก็ไม่ได้อัปโหลดนะคะ ดาก็เว้นไปนะคะ แล้วดาก็มาอัปโหลดใหม่นะคะ ดาอัปโหลดไม่เยอะต่อวันนะคะ มันคือเราทำให้ทำให้ทาง Redbubble เห็นว่าเราเป็นคนโพสต์เอง เราไม่ได้ใช้บอทนะคะ เพราะว่า อย่างเราโพสต์วันหนึ่งห้าสิบแบบสี่สิบแบบสามสิบแบบบางบางทีอ่ะเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าคนคนหนึ่งน่ะจะโพสต์ได้เยอะขนาดนั้นต่อวันนะคะ หรือบางคนอาจจะโพสต์ไปแบบ เป็นร้อยนะคะ เพราะเขาใช้บอทนะคะ มันก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะทำให้บัญชีของเพื่อนๆโดนแบนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้โดนแบนจากเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรลิขสิทธิ์นะคะ จาก copyright หรือว่า เอ่อ อะไรอีก น่าจะเป็นลิขสิทธิ์นะคะ หรือว่าพวก copyright ต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมั่นใจว่าแบบที่เพื่อนๆออกแบบเองไม่โดน ไม่ได้เช็คลิขสิทธิ์แล้วนะคะ เราก็ไม่มีอะไรนะคะ เราออกแบบเองคิดเองทำอะไรเองทุกอย่างนะคะ แล้วก็ยังโดนแบนอีก อันนี้เพื่อนๆก็ลองมาไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆอาจจะโพสต์เยอะไปก็ได้นะคะ จนทำให้ทาง Redbubble คิดว่า เราเป็นบอทนะคะ แล้วก็จะแนะนำให้เพื่อนๆทยอยโพสต์นะคะ ทยอยนะคะ วันละ สาม ดีไซน์ ห้า ดีไซน์นะคะ แล้วก็อาจจะเว้นวันหนึ่งแล้วก็กลับมาโพสต์ใหม่นะคะ แต่เพื่อนๆก็มาที่ Placeit นะคะ มาทุกวันนะคะ มาอัปโหลดมาหาดูดีไซน์นะคะ แล้วก็พอเราดีไซน์เสร็จเราก็อัปโหลดเก็บไว้ในเครื่องเราก็ได้นะคะ แล้วเราก็มา แล้วเราก็มาโพสต์ใน Redbubble ทีหลังนะคะ วิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆไปจอยกลุ่มกันนะคะใน Facebook นะคะ แล้วก็ ถ้าดาพูดผิดพูดถูกนะคะ ก็ต้องขออภัยขออภัยนะคะ มาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้า ถูกใจนะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ